Day to
To you
you
เดี๋ยว
มอลลี่
อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นของขวัญวันเกิดเซญ่าปีนี้ ซึ่งจริงๆอ่ะยังไม่ถึงวันเกิดแต่ว่าแต่ว่ามันแต่ว่าด้วยความที่มันมา
ยังไม่ถึงวันเกิดเดือนหน้า
มันมันอยากมาได้เร็วก็เลยเอามาก่อน แล้วมัน
คือเรากลัวมันราคาขึ้นก็พูดความตรงจริงไปเลย
ไม่แล้วของขวัญวันเกิดฉันน่ะเคยได้อะไรบ้างไหม
โอ้โหรถบ้านที่ดิน
ไหน
ก็แหมที่ดินติดทะเลสาบของคุณ
เออเออช่างช่างเป็นแล้วเออช่างมัน
ของขวัญวันเกิด ช่างมันเร็วมากช่างมันเร็วมากอันนี้ก็คือจะเป็นของขวัญวันเกิดเซญ่านะคะสำหรับปีนี้
อุ้ยเกือบโดนมือนะแม่
แล้วก็ของขวัญวันเกิดอีกอย่างหนึ่งก็คือ
คืออะไรอ่ะ
รถใหม่ได้ไหมไม่มีหรอ
พอแล้วพอแล้วนะพอ
อ่าเปิดเลยเร็ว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 
ของขวัญหลายๆรอบ เอาไปเอาคัตเตอร์มาช่วยดิ
เร็ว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  เร็วสิไม่เอาไม่ทำ
เซย่าไปเอาช่วยแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จ
ไม่ใช่เดี๋ยวพอเซย่าทำมาก็ทำมาก็บอกว่าเซญ่าแกะของไม่ดีพังพินาศอีก
แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเขาบอกให้ถ่ายรูปด้วยนะเวลาเปิดอ่ะ
ก็นี่ไงถ่ายอยู่เนี่ย
อ้าวเหรอ
เห็นไหมเนี่ย
ทำไมเขาห่อมาแบบโหอะไรขนาดนี้เนี่ย
อ้าวก็มันของมันอู้
ว้ายยัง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  ยังยัง ยัง
อันนี้คือสีที่เซญ่าเลือกเลยใช่ไหมเนี่ยสีที่เซย่าชอบ
จะวู้ทำไมเนี่ย เอาก็ตามนั้นแหละ ตามที่มันมันมันพันเปอร์เซ็นต์ก็คือพันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์ก็คือพันเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ก็คือพันเปอร์เซ็นต์ตัวแรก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 แล้วจะมีตัวต่อไปไหม
นี่แกะไงก่อนกูงงมากแกะไม่ถูกแล้วเนี่ย กูกลัวจะไปโดนกล่องมันแย่แล้วมันกล่องอยู่ไหนอะ
ผมจะไปโดนกล่องมันนะ
เร็วๆดีไม่ดีแต่ยากดี มันไม่นะเว้ย ไม่แกะไงอ่ะเขาห่อไงงงเขาก็ห่อมาแบบอย่างดีไงกันแบบกันเสียหายอะนะ โอ๊ยแล้วทำไงอ่ะ นี่บอกให้หนูอ๋อ
อ่ะน้องหลุดออกมาแล้ว
อ่ะเร็วเร็วยกขึ้นไปสิ ไม่เมื่อกี้นี้มันพับนี่อยู่ อ่ะไปเลยดึงเลยดึงไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ว้าวโอ้โห ตัวไม่เล็กนะแม่ ตัวไม่เล็กนะลูก <laughs> ทำไมอ่ะ
อีนี่มันสเปซสีสีอะไรเนี่ย
เนี่ย จริง แกะ
ไม่ใช
ทำไมไม่ใช่
่
อุ้ยเฮียหนัก
ไม่ใช่วันนั้นที่ดูสีคริสต์มาส
เอ้า
ไม่ใช่วันนั้นที่ดูอ่ะสีคริสต์มาสไม่ใช่หรอ
เอ้าไม่ใช่สี ไม่ใช่สีนี้หรอ
อ้าวก็มาให้เลือกสีนี้กับสีคริสต์มาสก็บอกว่าวาเลนไทน์กับคริสต์มาสนี่บอกเอาคริสต์มาส คริสต์มาสเขียวกับแดงไงอันนี้มันวาเลนไทน์
เอาก็
ใช่ปะเนี่ยอันนี้มันวาเลนไทน์อีหัวใจเนี่ย
เอาก็
อันไหนแกออกมาดูดิ นี่บอกว่านี่เอาคริสต์มาสคริสต์มาสแล้วนี่
อยู่ๆก็คันคอว่ะ อ่ะ ว้าย
นอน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 
ทางนี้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 
นอน
ปึ้ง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  ไม่ใช่ปกติอ่ะมันต้องตั้งแล้วมันถึงออกมา
ผักตั้งแล้วดึงออกมาก่อน
ว้าย ดูสิ ใช่มันต้องตั้งแล้วมันก็ค่อยเอาออกมาไม่งั้นมันยกออกมายังไงอ่ะ
ก็นี่ไงผักตั้งมาดึงออกมานี่ไง
มาสิบสี่โลเลยนะ อุ้ยเหี้ยระวังระวังระวัง อุ้ยลุ้นสีพิเศษด้วย
มานี่ นี่อุ้มมันออกมาเอง
ระวังนะ
มันยืนยัง
เฮ้ยอยู่แล้ว
โอ้ยนี่บอกว่านี่เอาคริสต์มาส แล้วซื้อสีชมพูมาทำไมเนี่ย
อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะ เอ้า ก็คิดว่ามันไม่ทันอ่ะ มันไม่ทันอ่ะ
ของขวัญวันเกิดใครพูดก่อนอะ
ซื้อให้แกไง
ของขวัญใครสรุปของขวัญม้าหรือของขวัญย่า
ไม่ก็ซื้อก็นี่ไงซื้อให้แก
สรุปใครอยากได้
ไม่ใช่สีแดงมันไม่ทันไอ้คริสต์มาสมันไม่ทันมันหมด เขามีคนเอาไปแล้ว
มาก็รู้ว่าย่าชอบแดงชอบแดง ชมพูมันไม่ใช่แนวเลยเนี่ย
อ้าว ก็ซื้อมาแล้วอะ
เปลี่ยนคืนคืนเขาได้ไหมเนี่ย
คืนยังไงอะจ่ายตังค์ไปแล้วใครเขารับคืน
แล้วมันคนละเจ้ากันด้วย
ก็มันไม่ทันน่ะ
มาชอบสีชมพูนี่รู้ค่ะสรุปคือไม่ได้ซื้อมาให้ย่า
ไม่ใช่ ก็ ก็ฉันก็เห็นว่ามันพันเปอร์เซ็นต์แกบอกว่าอยากได้พันเปอร์เซ็นต์ฉันก็คิดว่าสีไหนก็ได้อ่ะ
ก็วันนั้นพูดกันว่าแดงแล้วมาบอกว่าแดงมาบอกว่าสรุปเอาคริสต์มาสหรือวาเลนไทน์นี่บอกคริสต์มาส
ก็คิดว่ามันไม่ทันฉันก็เลยเอาอันนี้ฮะมันไม่ทันนะมันไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่ทันก็บอกดิว่าไม่ทันไม่ทันไม่ใช่ว่าไม่ทันแล้วเอาเลือกคิดเองเออ
อุ้ยทำไมอันนี้หลัดขุดอ่ะ
วาเลนไทน์มันไม่ใช่นี่ วาเลนไทน์มันไม่ชอบ
แล้วทำไงอ่ะก็ซื้อมาแล้วอ่ะ
แล้วทำไงแล้วทำไงอ่ะพูดมาทำไง
ก็ ถ้างั้นฉันก็ไปไว้ห้องฉันก็ได้ทั้งนั้นน่ะ
อ่ะเห็นไหม สรุป สรุปคืออ่ะ
ก็แกไม่ชอบแกไม่ชอบก็ แกไม่ชอบก็มาไว้ที่ฉันก็ได้เดี๋ยวฉันเอาไว้ที่ห้องฉันเอง
สรุปซื้อให้ตัวเอง
ไม่ใช่ก็จะซื้อให้แกแต่แกไม่ชอบอะให้ทำไงอะ
เข้ามาใกล้ๆเลย สรุปซื้อให้ตัวเอง
ไม่ก็ซื้อให้แกนี่แหละแต่ว่าถ้าแกไม่ชอบความหมายคือไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเอาไว้ใช้ของฉันเองก็ได้ไว้ที่ห้องฉัน
สรุปชอบอ่ะเปลี่ยนใจแล้ว
ไม่เป็นไรอย่าฝืนตัวเองอย่าฝืนใจตัวเองถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะ
ชอบ ที่พูดมาทั้งหมดทั้งหมดชอบ
ไม่ไม่ไม่ยะไม่เป็นไรเลยยะไม่ใช่ฉันไม่ฉันไม่ฝืนฉันไม่บังคับแกถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเอาไว้ห้อง
ชอบชอบแล้วตอนนี้ชอบ ชอบ ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ได้เลยเลยตอนเนี้ยถูกปะถ้าไม่ชอบก็คือไม่ได้เลยเลยต้อง
ไม่ก็คือไม่ต้องฝืนเดี๋ยวรอสีแดงถ้ามีเราค่อยว่ากัน
รอรอก็แปลว่าไม่ได้สรุปรอแปลว่าไม่ได้
ก็ ก็ในเมื่อไม่ชอบก็ไม่ต้องฝืนอะไรที่ไม่ชอบไม่ต้องฝืนเดี๋ยวฉันเอาไปไว้ห้องฉันเองก็ได้ไม่เป็นไรฉันรับเอง
รับเองแปลว่าซื้อให้ตัวเอง สรุปชอบ
ไม่
เปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจ
ย่าไม่ ไม่เมื่อกี้ย่าพูดว่าย่าไม่ชอบแล้วย่าหน่อยไม่ฉันดูจากสายตาแกหน่อยมากแก
เปลี่ยนใจเป็นชอบไม่ชอบชอบ แต่ดูจากสายตาม้าเหมือนจะขโมยค่ะเหมือนจะเอา
ไม่ใช่ก็แกบอกเองก็ฉันวันนั้นฉันก็เห็นแกบอกแกชอบสีแดงเข้าใจอยู่แต่ว่ามันไม่ทันฉันก็เลยซื้อสีชมพูมา
แต่ม้าเก่งเหมือนกันนะที่ซื้อของขวัญให้ย่าแต่เป็นของตัวเอง
ก็ไม่ชอบไม่ชอบก็เอามาไว้ที่ฉันแค่นั้นเองแล้วเดี๋ยวสีแดงถ้าเจอแล้วเดี๋ยวจะซื้อให้
ถ้าเจอเมื่อไหร่
ถ้าเจอ ก็ถ้าเจออ่ะ
ชาติหน้าตอนบ่ายๆอ่ะสรุปจะแกะมันไหมเนี่ย
ไม่เดี๋ยวฉันจัดการเองฉันเอาไปไว้ห้อง
ไม่ต้องจัดการเซนเซย่าจัดการเอง
ไม่ไม่ของอันเนี้ยไม่เอาไม่เป็นไรเลยไม่ว่าเลยไม่ได้เสียใจเลย คือทำใจรับไว้แล้วเตรียมไว้แล้วว่า
อ๋อทำใจไปว่ารู้อยู่แล้ว
ทำใจเตรียมไว้แล้วว่าถ้า
กี่นาทีละคลิปอะ อ่ะสรุปจะแกะมันไหม
ไม่เป็นไรทำใจไว้แล้วว่าถ้าแกไม่ชอบอ่ะฉันก็จะเอาไปไว้ห้องฉันเองไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรย่านะ ใจเย็นๆเย็นๆไม่เป็นไรไม่ต้องหน่อย
แล้วนี่คืออะไรเนี่ยการ์ดไม่รู้เลยนะเนี่ยสรุปแกะแกะเลย
เอ้า
ไม่
ไหนบอกไม่ชอบ
แกะหรือว่าจะขายต่อ
ไหนบอกไม่ชอบ
อันนี้คือซื้อมาอันนี้คือซื้อมาให้จริงๆหรือจะซื้อมาขายต่อ
เอาไงดีอะก็แกไม่ชอบอะ
ชักเริ่มงงละ
ใครสนใจทักได้นะ
กูไม่กล้าแกะแล้วเนี่ย กูไม่กล้าแกะแล้วนะ
โอ๊ย อะยังไงสรุป
มันน่ารักมากเลยอ่ะ
อ่ะสรุปชอบไม่ชอบ
มันก็น่ารักดีมันก็เป็นแบบวาเลนไท
เออเออ เออเออ
น์เราก็ต้องมีให้ครบทุกวันปะ
เออเออ
วันวาเลนไทน์วันฮาโลวีนวันคริสต์มาส
อ่าดูเออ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 
วันตรุษจีนมันมันมีแบบตรุษจีนตรุษจีนมันมีไหม
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ตุกจีมี
หรอ
ไม่รู้อ่ะ
วันตรุษจีนวันคริสต์มาสวันวาเลนไทน์วันฮาโลวีนวันปีใหม่ New Year
อื ม
วันอะไรอีกมีวันอะไรเชงเมง
เชงเม้งวันศาสตร์
วันสักจีนมันก็ต้องมีให้ครบสักทิงสักจ้าสักไทย
อืมศาสตร์จีนศาสตร์ไทย วันเกิดวันรับปริญญา
วันเกิดว่า Happy Birthday
รับปริญญาแซยิก
รับปริญญา แซยิก
อ่ายิกยิกแซยิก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 
ต้องมีให้ครบ แต่ว่าเราก็เริ่มจากวันอันนี้ไปก่อนละกันอ่ะเออก็ได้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 
อ่ะ อ่ะโอเค อ่ะถ้างั้นเรายังไงเราต้องเช็คของไหมอ่ะ
อุ้ยแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะเขาบอกว่า
ไอ้นี่ไงถ้าเป็นสีพิเศษมันจะเป็นสีนี้
อุ้ยแล้วทำไมไม่มีสีพิเศษ
ทำไมเราไม่ได้สีพิเศษวะ
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นตัวกระลุ้นไง
อุ้ย
ตัว secret
ทำไมถึงไม่ได้ secret ทำไมถึงไม่ได้ secret secret สวยมากเป็นชมพูแบบหวานฉ่ำ
อืม
แต่นี่ว่าธรรมดาสวยกว่า
ท่อมันก็จะเป็นสีทองทองใช่ไหมอืมก็ตามหาต่อไปอุ้ย
อุ้ยทำไมเราไม่ได้ secret อ่ะอุ้ย
เฮียเนาะ
อะแกะหน้ามันเลยอะแกะหน้ามันเลย
อ่ะอุ้ยแกะเลยเหรอตื่นเต้นอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะหน้ามันเลย
อุ้ยน่ามันไม่อยากแกะน้องเลยอ่ะแกะไงวะ
เดี๋ยวเรามาแกะหน้าน้องกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแกะหน้าน้อง
ต้องถ่ายคลิปเพราะว่าเผื่อมันมีอะไรเกิดขึ้นมันจะได้
ก็ถ่ายอยู่นี่ไงต้องถ่ายคลิปต้องถ่ายคลิปอยู่นั่นล่ำไปมาถ่ายใกล้ๆสินี่ก็ยืนทื่ออยู่นั่นแหละ
อ่ะแล้วแกะไงอ่ะแกะ
จะแกะยังไงฉันไม่เคยแกะมาก่อนในชีวิต
อ่ะค่อยๆแกะค่อยๆแกะ
เห็นฉันไหมเห็นมาไหม เอออ่ะประมาณ
นี่ไงแกะมือแล้ว บึ้ง
ค่อยๆแกะนะอุ๊ยน้องจะเป็นน้องตัวแรกของเรา
อืมอ่ะโอเคน้องเป็นปกตินะคะไม่มีตำหนิใดๆไม่แตกไม่หักนะคะ
อุ๊ยน่ากลัวจังเลยอะค่ะ
บึ้ม
มือมือเซย่ายังแกะไม่ออกเลยอ่ะเบอร์
ว้าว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  แกะตรงทัดไอ้ที่สกอตเทปที่หนูหนู
อ่านี่โอเคแกะออกมาแล้วอุ้ยเดี๋ยวเซย่าแกะหน้าเอง
อ่ะโอเคแล้วก็ปิด เอ้าไหนบอกไม่ชอบ
มันเป็นของขวัญของย่าไม่ใช่ของม้า
งงแล้วเนี่ยไหนบอกไม่ชอบ
อุ้ยต้องแกะฟิล์มนี้หรอ
อุ้ยไม่อยากแกะเลยอ่ะ
อุ้ยมันจะเป็นรอยปะวะ
ใช่แล้วมันกว่าจะ
เฮ้ยไม่แกะฟิล์มไม่แกะอันนี้ออก
เออกว่าจะย้ายบ้านมันจะเป็นรอยนะย่า
แกะแกะอันนี้นี่อย่างนี้
อุ้ยระวัง เฮ้ยระวังเป็นเออ
นี่แล้วเอาอันนี้ออกพอ
เออว้า
ว้าวปากสิ
ว จูบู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 
น่ารักที่สุดเลย
เห็นไหมพอน้อง
แล้วก็ปิดหน้าน้องแค่นี้พอ
พอน้องเปิดหน้ามาน้องก็น่ารักเลย
เฮ้ยเอาอันนี้เอาอันนี้ปิดน้องไว้ก่อน
เอาอะไรปิด
มันมีมันมีแบบมันมีตรงคอมันตรงเมื่อกี้ไม่ต้องละไม่ต้องละพอละ
อ๋อเออใช่เขาบอกว่าคออะไรอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีไม่มีพูดเล่นอ่ะไหนต่อสิอ่ะแล้วมีอะไรอีกอันนี้มันเสียบอะไรของมันวะเนี่ย
อ๋อไม่มี
อ๋อเสียบตรงนี้มันมีมันมีที่เสียบยู
งง อุ้ยแล้วมันจะมีไฟตรงไหน
เอส บีเอ้ยแล้วมันจะมีไฟตรงไหนวะอยากรู้ว่า
ตายแล้วอุ้ยหรือว่าเสียบปุ๊บลูกบอลมันขึ้นปุ๊บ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 
เฮ้ยลองไปเสียบไหม
หัวใจมันอุ้ยมีหัวใจ เห็นหัวใจปะ
ลองอุ้ยลองเอาไปเสียบไหม
เออ
เอาลองมาเสียบตรงนี้
ปลั๊กอยู่ไหนปลั๊กอยู่ไหน
ไม่เป็นไรก็เอาเสียบตรงนั้นเลยก็เรามีปลั๊กอยู่
อุ้มอุ้มไปเหรอจะอุ้มไปเหรอ
เอาอุ้มไปสิ
อย่าทิ้งนะ
โอ้โหหนักมาก
ก็สิบสี่โลอ่ะ เอารถเข็นไหม
หนูลูกหนูน่ารักมากเลยอ่ะมันอุ้ยหน้ามัน
อุ้ย
รองพื้นติด
ชยา เลอะหมดแล้วนะ
อ่ะแล้วไงต่อ
ระวังแขนหัก มึงยกอุ้มดีๆระวังแขนหัก ระวัง
ระวังปืนมันหล่น
ระวังมึงไม่หล่นไม่หล่นระวังมึงจะสะดุดเถอะ อุ้ยอุ้ยอะอะไรอะชาร์จรุ่นใส่ชาร์จเดียวกันเลยอะ
อุ้ย กระแทก ปักแล้วจะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวมันนะ
แล้วก็สามสองหนึ่งตูม
ไทยสี่ปะ
เฮ้ยเออ
อ่ะ
three two
มันปุ้ง
one zero
ปุ้ง อย่าปุ้งนะลูก Happy birthday to you
ไหน อะคืออะไร ชาร์จเพื่ออะไรอะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มันต้องมีอะไรสิ
ว้ายนี่ไง
มันหลวมเหรอ เอาสายมันไหม
เอาอันนี้สิ ไหนหนึ่งสอง
three two one
ที two one ตุ้ม
zero มันช็อตป่ะเมื่อกี้มันแบบแบบเมื่อกี้ คืออะไรอะใครรู้บ้างอะ
ไม่มันจะมีหัว
หรือว่ามันต้องเต็มก่อน
หัวใจมันเต้นแต่ว่าแต่ว่ามันอาจจะเต้นแบบไม่ได้ไม่ได้ตลอด
อ๋อเหรอ อืม
คือเหมือนแบบนานๆมันก็จะวึบ วึบมันมีกระสือไอ้ดอก
คิดเองป่ะ คิดเองมั้ย
มันมีกระสือปะนี่ว่า
จริงเหรอแล้วไหนอะย่าอย่าลากไปลากมาเท้าเป็นรอย
ก็สายมันกับสายเรามันก็ไม่ต่างกันปะมันก็เป็น
ไหน
ยู เอส บี เหมือนกันอะ เออ
ทำไมหรือมันยังไม่มีแบต มึงตอบสนองกูหน่อยสิ
เนี่ยมันก็เสียบเข้าไปแล้วนี่ไง
อุ้ยมาแล้ว
นี่ไง นี่ไง
อ๋อ เมื่อกี้มันไม่แบตมันยังไม่มี
เดี๋ยวแล้วมันก็จะหายไปมันจะมาเป็น
อ๋อ
บูบู
อ๋อนี่
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนะมันไม่จะเป็นแล้วเป็นแบบว่าหัวใจแบบว่ากระสือกลางวันมันเป็นหญิง
อ๋อ
มีทุกสิ่งนะเขารู้ไหมวะว่าเขารู้ไหมวะว่าว่าประเทศเขาผลิตมาแล้วประเทศไทยมันเหมือนกระสืออะอีดอกเขารู้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว มาอ๋อ อันนี้มันจะเป็นวาเลนไทน์ไง มันก็เป็นหัวใจไง
มีทุกสิ่งธรรมดานี่ถ้าเกิดมันเป็นไส้อ่ะ
เออ
ก็คือ
ก็ใช่เลยไง
ก็คือใช่เลย
เออ
ก็หลือเลยมาอยากเห็นข้างหน้าใช่ไหม
ไอสรุปชอบไหม
ชอบค่ะ
อ่ะแล้วตอนแรกบอกไม่ชอบโถเอ้ย
ปลื้มปิ่มที่สุดที่สุดเดี๋ยวเอามาดูใกล้ๆดิ
โอ้ยน้องน่ารั
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง
ก อ๋อค่ะอ๋อถึงว่ามันถึงจะแบบว่าเออโอเคเราคงราคาเนาะ
มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา ยิ้มแย้มช่างเจ
แก แล้ววินจะทำลมไหมเนี่ยเวลาทำความสะอาดบ้าน
มันเหมือนรักกูหลือมากแม่ทำไงกับมันดี
คือมันมีแบบว่าเนาะมันมีรายละเอียด detail ของมันเนาะ
มันน่ารักมากเลยอ่ะอืม
หลงเสน่ห์มันเพราะว่าเขาบอกว่าพอมีหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมีตามมาอีก
อืมแล้วดู แล้วดูผิวหน้ามันดิ
อืม
ผิวหน้ามันเนียนเหมือนหน้าย่าเลยอ่ะ
อืม
แต่ปากมันไม่เหมือน
ปากมันเหมือนปากฉัน
ปากมันปากมา อ่ะโอเคเข้าใจละแล้วเราก็เทสยาก็ต้องหาที่เสียบ
อ่ะ
ยู เอส บี ให้มันทีนี้ย่าก็รู้แล้วว่าย่าจะไปตั้งมันตรงไหน
ตรงไหน
ก็ก็ก็จริงๆอะอยากจริงๆอะอยากตั้งตรงที่มุมที่แบบว่าเวลาไลฟ์สดเราเห็นมันอะ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน มึงให้กูเห็นหน้ามันบ้างเหอะ
อ้าวแล้วจะตั้งไหน
แล้วแกไปไว้ในห้องแกฉันก็ไม่เห็นหน้ามันเลยสิ อือหือทุเรศ
ไม่เอาดีๆจะตั้งมันตรงไหน
ก็ต้องตั้งโชว์ไหม
ก็ในไลฟ์สดโชว์ทุกคนเลย ตรงนี้โชว์แค่มาคนเดียวแต่ในไลฟ์เห็น
เอาฉันก็อยากจะเจอหน้าค่าตามันบ้างเนาะ ชื่อน้องวาเลนติโน
ลูกย่า ลูกย่าแต่ตัวเองตั้งชื่อคืออะไรวะงง
ก็หลานกูลูกแกหลานฉัน
อุ้ยมันน่ารักนี่ชอบนี่ชอบตรงที่ว่าตอนแรกอ่ะไม่ชอบแต่พอแกะหน้ามันออกมาแล้วอะ
อืม
ตอนตอนแรกยังไม่เห็นหน้ามันไงแต่พอแกะหน้ามันแล้วตาสีตามันอะคือสีม่วง
อืมอืม อืม
มันเป็นชมพูที่เป็นอมม่วง
อืม อืมอืมอืม
แล้วสีแขนมันอะมันเป็นชมพูที่เป็นอมม่วง
อืมอืม อืมอืม
ก็เลยชอบเข้าใจความหมายปะ
อืมเออแล้ว glitter ก็เป็นม่วงน้ำเงิน
เออมันเป็นม่วงน้ำเงินก็เลยชอบแต่ตอนแรกคิดว่ามันเป็นชมพูแบบชมพู
หวานหวานงี้เหรอ
ชมพูเข้าใจความหมายไหมเออแล้วบวกกับที่ว่ามันเป็นกระสือด้วย
อืม อืม
นี่ก็เลย love มัน
อืม
เพราะว่ามันแบบมันเป็นเหมือนแบบกระหลือสูงนะนี่ก็เลยแบบ
อืมสรุปถูกใจใช่เลย
สรุปถูกใจใช้เลยน่ารักที่สุดแต่อยากรู้ว่าตัวคริสต์มาสจะเป็นยังไงเนาะ
อ่า ไม่อยากรู้แล้ว เรารู้เห็นราคาแล้วไม่อยากรู้แล้ว
โอเคนะคะแล้วก็นี่แล้วมันก็อย่างนี้ได้ด้วย
ตัวเดียวก็เกินพอแล้ว มันจริงๆมันน่าจะชาร์จได้แล้วมันพ่นฟองออกมาได้เนาะ
พอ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 พ่นฟองพักก่อนอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะดูดิแต่อีกข้างในนี้มันมันกระโดดได้ปะไอ้ผ้าข้างในเนี่ย
ขอบคุณยัง กระโดดได้ทำไมกระโดดไม่ได้
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
ก็อุ้มมันแล้วก็เขย่าไง
หรอ
อืมมันจะกระโดด
อันไหนลองทำเลย
ทำเลยอ่ะ อุ้มสิ
โอเคค่ะ
อ่ะขอบคุณยัง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณฉันไม่ใช่ขอบคุณมอลลี่
อ้าวขอบคุณเอาขอบคุณค่ะคุณแม่ที่ซื้อพิสี
เออ
มาให้ โอเคค่ะบ๊ายบายรีวิวจบแต่เพียงเท่านี้นะคะอันนี้แยกเป็นสองคลิปนะ
เกือบได้เป็นของกูแล้ว เฮ้ยเกือบแล้ว
โอเคค่ะ
น่าไม่น่าชอบเลย
วันนี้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 แล้วก็ลุ้นว่าจะมีตัวต่อไปไหมสำหรับพันเปอร์เซ็นต์
เกือบเสร็จกูแล้ว โอ้ยพอเหอะ
ทำไมอะ
ราคาก็พอแล้ว
สะสม
สร้างบ้านได้อ่ะ
หุยน่ารักมากเลยอ่ะ
หมายถึงคนขายอะนะ ขายสร้างบ้านได้ราคา
หุยมือมัน
อุ้ย
มันหมุนได้ว่ะ
หมุนหลุดหลุด
มันหมุนแบบมันแต่มันกำหมัดอยู่นะมันกำหมัดเหมือนมันจะชกเลย
เออ ใช่มันจะชกแก
มันกำหมัดเหมือนมันจะชกใครบางคน
อืมชกแกนี่แหละ
โอเคพอละแค่นี้ละ
เอออ่ะ
ไป อืมเดี๋ยว kiss kiss กัน kiss kiss
โอ้ยพอพอพอเดี๋ยวสกปรก
โอเค
เฮ้ยไฟดับแล้ว
วิตรงนี้เป็นรอย
ฮะ